วัยรุ่นของไทยกับของจีนแตกต่างกันยังไง เจียวจะเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อจริงชื่อเล่นนะคะ ชื่อเจียวนะคะ แล้วก็ชื่อจริงเนี่ยชื่อเจ้าชุนเจียว เพราะเจียวเป็นคนจีนค่ะ ฟังชื่อนี้ก็อาจจะรู้แล้วแหละ แต่แฟนของเจียวเนี่ยเป็นคนไทยนะคะ แล้วช่องของเจียวส่วนใหญ่ก็คือเล่าเรื่องในชีวิต แล้วก็เอาประโยชน์จากเรื่องของเจียวเล่าเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตทำให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้มีความสุขได้มีแบบกำลังใจนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ จะมีวิดีโอเนี่ยอัปเดตทุกอาทิตย์นะคะ มี FC ถามมาว่าอยากรู้ว่า วัยรุ่นของประเทศจีนกับของประเทศไทยเนี่ยแตกต่างกันยังไง แล้ววันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะหนึ่งก็คือเราพูดเรื่องด้านการเรียนก่อน นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเห็นชัดเจนที่สุด ประเทศจีนเนี่ยคือตั้งแต่เด็กสมัย <laughs> พ่อแม่สมัยเจียวมาแล้วนะคะ คือเด็กเรียนหนัก หนักมากๆด้วยนะคะพูดหนักมากๆได้เลย แล้วเนื่องจากว่าประเทศจีนมันคนมีเยอะการแข่งขันสูง หรือว่าเราจะเข้ามหาวิทยาลัยเข้า โรงเรียนไหนช่างก็ช่างที่ดีๆเนี่ยเขาดูจากคะแนนของเด็กนะคะ คือคนไหนที่คะแนนดีคะแนนสูงก็จะได้ขึ้นที่ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้น วัยรุ่นของจีนเนี่ยตั้งแต่เด็กเขาก็จะเรียนหนักมาตลอดนะคะ แล้วตอนที่เขาอายุ10กว่าอย่างหลานเจียวเนี่ยหลานสาวของเจียวนะคะ ตอนที่เขาอายุ10กว่าเขาก็ต้องวางแผนคืออนาคตของเขาไว้แล้วว่าฉันมีเป้าหมายที่จะต้องเข้ามหาวิทยาลัยแห่งไหนนะคะ แล้วฉันต้องประมาณกี่คะแนนถึงจะเข้าที่เป้าหมายได้ เพราะว่าฉะนั้นเขาต้องพยายามตั้งแต่ตอนนี้แล้วเขาถึงจะสามารถคือตอนที่สอบเนี่ยตอนที่แข่งกับคนอื่นเขาถึงจะออกมาแล้วก็คือได้ตามที่ตัวเองอยากได้นะคะ แต่เจียวดูแล้วก็คือวัยรุ่นของประเทศไทยอาจจะไม่ได้หนักขนาดนี้นะคะ คือเห็นเขาเลิกเรียนก็เช้าแล้วก็คือเหมือนแบบว่าการบ้านก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เจียวจะบอกเลยอย่างหลานเจียวนะคะตอนเมื่อก่อนนะคะ คือประเทศจีนเพิ่มปรับนโยบาย สำหรับนักเรียนได้ไม่ถึงเดือนนะคะ ว่าห้ามก็คือห้ามให้การบ้านเยอะนะคะ แล้วก็ห้ามให้พ่อแม่คือห้ามให้การบ้านไปยุ่งกับพ่อแม่เพราะเดี๋ยวนี้คือการบ้านส่วนใหญ่พ่อแม่ตอนสอนไง แล้วก็ห้ามเรียนถึงก็คือดึกประมาณอายุของ ลูกเจียวเนี่ยอายุ7 ขวบ8 ขวบอย่างนี้ห้ามให้การบ้านเลยอย่างนี้คือเขาเริ่มจัดระบบให้เด็กมันก็คือน้อยลงคือเรียนน้อยลงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ดูแล้วคือเด็กก็โอเคขึ้นมาหน่อยแต่อย่างหลานเจียวเนี่ยคือเขาอายุ14นะคะ ตอนนี้เขาต้องเรียน ตั้งแต่ 8:30 มั้งตอนเช้า 8:30 จนถึงตอนเย็น 5:30 นะคะแต่ช่วงกลางวันเนี่ยจะมีพักผ่อน2ชั่วโมงแต่กินข้าวเย็นเสร็จแล้วต้องกลับไปเรียนที่โรงเรียนจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะเจียวไม่รู้ว่า 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มเจียวไม่รู้ว่าประเทศไทยเรียนตอนกลางคืนหรือเปล่าแต่ตั้งแต่รุ่นเจียวนะคะเจียวเรียนตั้งแต่อายุ10กว่าเนี่ยเจียวเรียนตอนกลางคืนมาตลอดนะคะตอนที่เลิกงานกลับมาถึงที่บ้านเราก็ต้องทำการบ้านอีกจนถึงเที่ยงคืน เจียวถามหลานสาวว่าตั้งแต่นโยบายนี้ออกมาแล้วเขารู้สึกว่าเบาลงหรือเปล่าเขาบอกว่าก็ช่วยได้นิดนึงนะคะแต่เนื่องจากว่าเขามีเป้าหมายที่ต้องไปเรียนนั่นนั่นนี่นี่เขามีเป้าหมายที่ต้องได้กี่คะแนนเนี่ยคือถึงแม้ครูไม่สั่งเขาก็ต้องทำอย่างนี้นะคะคืออันนี้ที่เป็นแตกต่าง ชัดเจนอย่างหนึ่งนะคะสองก็คือถ้าพูดเรื่องการเที่ยวการกินการพักผ่อนนะคะวัยรุ่นจีนเนี่ยตอนที่เขาพักผ่อนเขาชอบไปเที่ยวที่ไหนเขาชอบไปเที่ยวที่คาราโอเกะทีวีนะคะ ถ้ายดมาประเทศจีนเนี่ยเขาเรียกว่า KTV นะคะก็คือที่ที่ร้องเพลงคือเขาไปรวมเพื่อนไปเที่ยวที่นู่นเนี่ยเขาไม่กินเหล้าก็ได้นะคะเขาไม่กินเหล้าก็ได้คือเป้าหมายของเขาก็คือไปร้องเพลงไปอยู่กับเพื่อนกินไม่กินเหล้าไม่เป็นไรนะคะแต่สังเกตวัยรุ่นไทยเนี่ย ชอบไปเที่ยวบาร์ชอบไปเที่ยวผับนะคะร้านเหล้าพวกนี้นะคะคือที่ไปร้องเพลงอย่างเนี้ยไม่ค่อยมีแต่ที่คล้ายๆกันนิดนึงก็คือกินเหล้าสูบบุหรี่วัยรุ่นมีอยู่แล้วแต่แน่นอนว่าคนจีนสูบบุหรี่เยอะกว่านะคะเพราะว่าประเทศจีนเขาแบบไม่ได้ห้ามบอกว่าอยู่ที่สาธารณะไม่ให้สูบบุหรี่ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้เข้มงวดเหมือนประเทศไทยนะคะแล้ววัยรุ่นจีนเนี่ยสูบบุหรี่เยอะกว่าแต่ที่บอกว่าเยอะกว่านี่ก็น้อยลงกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะคะถ้ารุ่นคนแก่แล้วว่ารุ่นของเจียวอย่างนี้เนี่ยสูบบุหรี่เกือบ 90% เลยนะคะผู้ชายอะแล้วอันที่3ก็คือเรื่องครอบครัว เพราะว่าคนจีนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคนจีนคือคำว่าเรื่องครอบครัวเขาถือว่าเรื่องสำคัญมากจนถึงตอนนี้คือเขายังกบกลุ่มก็คือครอบครัวไม่ค่อยแยกกันนะคะไม่ค่อยแยกกัน คือหลานเจียวหรือว่าวัยรุ่นของจีนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะคือสมมติว่าเขาออกไปเที่ยวนั่นนั่นนี่นี่เขาไปกินข้าวกับเพื่อน บางครั้งโอเคไม่มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่ก็คือเขาเที่ยวเสร็จแล้วเขาก็ยังจะไปกินข้าวเย็นที่บ้านนะคะโดยเฉพาะวันที่สำคัญยังวันไหว้พระจันทร์วันอะไรก็ช่างคือวันที่สำคัญเนี่ยถ้าเขาไม่กลับมากินข้าวนะคะจะโดนพ่อแม่กดเลยนะคะคือเรื่องครอบครัวมาสำคัญแล้ว ถ้าเขาเรียนอยู่ต่างเมืองมีวันหยุดช่วงระยะยาวอย่างเนี้ยแล้วเป็นวันพิเศษนะคะเขาต้องนั่งรถนั่งเครื่องบินนั่งรถไฟกลับบ้านอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับปู่ย่าตายายนะคะ ค่อนข้างยังติดกับครอบครัวมากกว่าแต่เจียวเห็นวัยรุ่นประเทศไทยก็คืออาจจะแบบถ้าเทียบแล้วก็คือน้อยลงกว่านะคะคือเวลากินข้าวอาจจะชอบไปกินข้างนอกหรือว่าซื้อข้างนอกมากินอย่างเนี้ยคือ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มันแตกต่างนะคะถ้าพูดถึงเรื่องการงานคือจบมหาวิทยาลัยมาวัยรุ่นต้องเข้าไปทำงานใช่ไหมต้องไปหาเงินแต่ประเทศจีนที่แตกต่างอย่างหนึ่งชัดเจนเลยก็คือความกดดันในการหางานการหาเงินนะคะเยอะกว่าวัยรุ่นไทยแน่นอนเพราะว่าประเทศจีนคนเยอะการแข่งขันสูงไม่ว่าออนไลน์กับออฟไลน์นี่การแข่งขันสูงมากเลยนะคะคือตอนนี้มีหลานชาย2คนหลานสาว1คนของเจียวเนี่ยจบมหาวิทยาลัยมาแล้วเขายังหางานที่แบบถูกใจไม่ได้นะคะคนนึงจบมาปีนึงแล้วอีก2คนเพิ่งจบมาปีนี้แล้วเจียวเคยคุยกับเขาเขาเคยมานั่งคุยกับเจียวบอกว่าเฮ้ยทำอะไรดีแนะนำให้หน่อยเจียวก็ถามเขาว่าอยากจะทำอะไรเขาบอกว่ารู้สึกว่าทำอะไรก็ยากไปหมดทำออนไลน์ก็มีแต่คนทำเต็มเลยทำออฟไลน์ก็ไม่รู้ไปทำอะไรแล้วถ้าเป็นรุ่นของเจียวนะคะกับรุ่นของพ่อแม่เนี่ยส่วนใหญ่เขาไปทำอะไรจบมหาวิทยาลัยเขาเข้าราชการเป็นเลือกที่ดีที่สุดนะคะแต่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะคะเขาอยากจะอิสระเขาอยากจะทำอะไรที่ตัวเองชอบเพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าจบแล้วจะสอบมหาวิทยาลัยมันน้อยลงนะคะคือน้อยลงเขาจะทำอะไรเป็นของตัวเองแต่ก็ไม่รู้ทำอะไรเพราะฉะนั้นคือการหางานการหาเงินมันจะแบบ ยากนิดนึงนะคะแต่เทียบแล้วประเทศไทยก็อาจจะยากเหมือนกันนั่นแหละแต่เนื่องจากการแข่งขันไม่ได้สูงขนาดนี้ก็อาจจะยังแบบ หาได้ง่ายกว่าวัยรุ่นของจีนนะคะการใช้จ่ายการใช้เงินนะคะที่เจียวอยากจะพูดเพราะว่าตั้งแต่รุ่นพ่อแม่มาสอนเจียวก็คือเขาเองประหยัดอยู่แล้วเขาสอนเราต้องประหยัดด้วย เจียวก็ประหยัดอยู่แล้วเจียวสอนลูกประหยัดด้วยแต่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้คือเขาโอเคได้คือรับการสอนมาที่ว่าต้องประหยัดใช้เงินแต่สิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่นะคะคือของเยอะเกินนะคะเยอะแยะมากมายสิ่งที่สามารถให้เขาใช้จ่ายได้นะคะเยอะเพราะฉะนั้นเจียวสังเกตจากวัยรุ่นที่อยู่รอบตัวคือเจียวรู้สึกว่าการใช้จ่ายเยอะกว่ารุ่นเรานะคะแล้วเจียวคิดว่าประเทศไทยก็พอๆกันเรื่องนี้เนี่ยเจียวคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะคะคือ เรื่องบัตรเครดิตบ้างนะคะพวกวัยรุ่นที่โตหน่อยแล้วคือใช้จ่ายเยอะอ่ะมันก็เลยใช้เงินเยอะขอพ่อแม่บ้างเจียวเคยได้ยิน รุ่นพ่อแม่ของเจียวรุ่นเจียวเคยสรุปว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่าไม่ว่าประเทศไหนรู้สึกว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ขี้เกียจ ขี้เกียจกว่ารุ่นของเรา แล้วก็แบบเลือกมากค่ะเลือกงานเลือกอะไรก็เลือกมากกว่า ไม่ค่อยขยัน แต่ตอนนี้ที่เจียวอยากจะพูดก็คือสมัยมันไม่เหมือนกันนะคะ คือเราต้องพยายามเราต้องขยันแหละ แต่เจียวคิดว่าข้อดีของวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็คือเขาฉลาดนะคะ เขาใช้สมองเยอะกว่า แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่โลกที่ว่าเทคโนโลยีก็ดีอะไรก็ดี เจียวคิดว่าถ้าไม่ว่าวัยรุ่นของจีนหรือว่าของไทยนะคะ ถ้าเขาขยันนิดนึงใช้ความสามารถของตัวเองนิดนึงนะคะ เขาสามารถแบบเปลี่ยนโลกได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ชีวิตที่แบบดีกว่าเรามากนะคะ เราต้องมั่นใจกับเขาเจียวสรุป 5 ข้อนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เจียวรู้สึกว่าสมัยนี้คืออินเทอร์เน็ตก็เปิดโลกก็เปิด เพราะฉะนั้นข้อมูลที่วัยรุ่นได้รับเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดนะคะ ไม่เหมือนรุ่นเราคือประเทศมันก็ปิดอินเทอร์เน็ตก็ไม่ดีคือ ประเทศไหนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ตอนนี้คือวัยรุ่นทั่วโลกเจียวก็รู้สึกว่าคล้ายๆกันนะคะ หลายๆอย่างก็คล้ายๆกันหมด แต่เจียวก็เชื่อว่าไม่ว่า ประเทศไหนมีข้อดีข้อเสียบ้างก็คือถ้าวัยรุ่นสามารถก็คือขยันนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ให้ความมั่นใจกับเขานิดนึง เขาจะไม่ได้แย่นะคะ คือจะดีเลยนะคะ ไม่รู้ว่า คลิปนี้ตอบคำถามได้หรือเปล่า อย่าลืมติดตามนะคะ วิดีโออัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ